อยากจะบอกว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ เป็นการหลับที่ เขาเรียกหลับชดเชย ก็ คล้ายๆกับพวกแบบวันหยุดชดเชยนะครับ อันนี้เป็นการ หลับชดเชย ชดเชยของทั้งปีหนึ่งครับ ที่ นอนไม่พอ ก็ เมื่อวานเป็นวันสุดท้ายที่ผมถ่ายละครนะฮะ หลังจากวันนี้ไปจะไม่มีงานถ่ายละคร ไม่มีงานอะไรแล้ว จนถึง วันที่ 31 เลยนะครับ ก็ ได้เริ่มทำการหลับชดเชย ในรอบปีที่ผ่านมานะฮะ นี่ก็ นอนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง สะใจอารมณ์ เดี๋ยว วันนี้ก็ คงไม่มีอะไรมาก อาจจะไปหาของอะไรอร่อยๆกิน แล้วก็ จะแวะไปหาหมอนิดนึงนะฮะ แล้วก็คง กลับบ้านตอนเย็นมาซ้อมดนตรีนะฮะ สำหรับไปเล่นวันที่ 31 ที่พารากอนนะ